ผู้ชมจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนะคะทำให้เกิดความเสียหายในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือค่ะขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่หน่วยงานในพื้นที่จะต้องไปเร่งสำรวจเพื่อที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพายุฝนและลูกเห็บที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเฉพาะที่เชียงใหม่มี 4 อำเภอที่ได้รับผลกระทบนะคะคือแม่ริมสันทรายสันกำแพงและเมืองเชียงใหม่มีบ้านเรือนเสียหายกว่า 600 หลังคาเรือนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าได้สั่งการให้เร่งระดมความช่วยเหลือซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคให้กลับมาเสียหายที่เสียหายให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ
เร่งเคลียร์ในเรื่องของป้ายใหญ่ล้มกันศาสตร์หล่นลงมาบนถนนเสาไฟฟ้า ต้นไม้ใหญ่นะครับเคลียร์เส้นทางแล้วก็ กว่าจะเคลียร์เสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรเป็นความรุนแรงมากนะฮะแล้วก็เชื่อม สัญญาณไฟ กระแสไฟในหลายๆจุดก็ใช้ได้เกือบทุกจุดก็จะมีบางจุดที่ ยังใช้ไม่ได้ที่มันรุนแรงหนักก็เร่งทำกันอยู่คืนนี้
เมื่อวานนี้มีพายุฝนลูกเห็บตกบริเวณที่ทำการและแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะคะอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนที่บ้านท่าข้ามตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองเลยนายธินกรเกตเกษรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์และเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายจากพายุฤดูร้อนนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บริเวณหลังคาสังกะสีนะคะเสียหายไป6หลังคาเรือนซึ่งระหว่างที่เกิดฝนตกและลมกระโชกแรงชาวบ้านบางคนเนี่ย บอกว่าพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ ลมมันแรงมากค่ะไม่มีใครได้ยินจนกระทั่งออกมาจากตัวบ้านจึงพบว่าเสียหายอย่างหนักค่ะ
โอเคโอเคผมซูมได้ผมซูมได้อยู่